Ford Ranger 2.2 XLT Double Cab ปี 2014 ครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 428,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม เครดิตดี ฟรีดาวน์ครับ ดอกเบี้ยถูกสุดๆ 2.79%เท่านั้น แถมขับฟรีอีก 90 วันครับผม สวัสดีทุกท่านครับ ผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศอีกแล้วนะครับ กับรถสวยขายถูก by ศิลานะฮะเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี Ford นะฮะ4ประตูนะครับผมยกสูงนะฮะตัวนี้ High Rider นะครับผมมานำเสนอทุกท่านด้วยกันนะครับเผื่อว่าทุกท่านสนใจนะครับผมร้านผมนะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเปิดมายาวนานกว่า 30 ปี เรื่องคุณภาพและบริการหายห่วงได้เลยครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมออปชันต่างๆ แล้วก็รถคันนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับกับ Ford 4 ประตูคันนี้นะเป็นตัว XLT เลยนะครับผมคันนี้นะครับมาตรฐานเราครับตรวจสอบคุณภาพจาก GooInspection นะครับมั่นใจในคุณภาพ รถมือ2นะครับที่ผ่านการตรวจสอบนะครับจากของธนาคารธนชาติทหารไทยนะครับหรือทหารไทยธนชาตินี่แหละครับผมนะมีการตรวจสอบกว่า 344 จุดนะครับผมรับประกันโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหากท่านซื้อไปภายใน 3 วันนะครับ ตรวจสอบเจอนะครับเอารถเราซื้อรถคืนนะครับแล้วก็แถมค่าเสียเวลาให้ถึงอีก 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับออปชั่นจัดเต็มไปเลยทีนะครับกับ Ford Ranger 2.2 นะฮะพร้อมประหยัดน้ำมันคันนี้เลยนะครับผมนะ ทุกอย่างสวย perfect แน่นอนครับใครหาอยู่ไม่ควรผิดหวังเลยทีเดียวนะฮะมาด้วยไฟเลี้ยวขนาดใหญ่เลยนะครับมีไฟตัดหมอกเรียบร้อยกระจังหน้านะตัดด้วยลายโครเมียมสวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนยางใหม่ไปแล้วนะครับ4เส้นด้วยกันนะครับใช้งานกันไปยาวๆสบายใจได้เลยนะครับผม เครื่องยนต์ 2.2 ครับ 6 สปีดนะครับผมนะ มีไฟ เลี้ยวข้างติดกระจกด้วยนะครับผมที่ข้อมือต่างๆครบพร้อมเลยนะฮะนะครับก็คันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับมีการเก็บสีเก็บรอยนะครับตามอายุการใช้งานบ้างนะครับนะ ตรงนั้นก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับกับ Ford Ranger นะครับขึ้นชื่อว่าพันแกร่งนะฮะขึ้นชื่อว่าพันแกร่งเลยทีเดียวนะครับกับสีเทานะฮะดูแลง่ายนะครับนะไม่ยุ่งยากนะครับผมสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมสวยมากๆนะครับมาด้วยบันไดข้างแบบเหล็กนะฮะอย่างดีนะครับแบบบันไดเหล็กอย่างดีเลยนะครับนี่ นะไม่ควรพลาดนะคันนี้นะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับผมมีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งรถให้ถึงที่กันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปสำรวจ ภายในกันดีกว่านะครับ ภายในนะฮะก็เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับเดี๋ยวนี้ผมต้องส่งซักให้อีกทีหนึ่งนะครับ นะสวยเลยทีเดียวนะครับเพดานสะอาดนะครับ นะภายในกว้างเลยทีเดียวนะครับกับ Ford XLT นะฮะคันนี้นะครับ สวยนะครับ ชั้นวางแก้วที่วางของอะไรต่างๆนะครับก็มีนะฮะ นี่นะครับ กระจกนะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ นี่ สามารถพับไฟฟ้าได้ปรับไฟฟ้าได้ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยก็ถือว่า 80% เลยนะครับสวยนะฮะ หน้าปัดด้วยหน้าปัดแบบทรงของเขาเลยทีเดียวนะครับ คอนโซลต่างๆนะครับ โอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับ นะ เดี๋ยวเรา ไปดูออปชั่นภายในด้วยกันนะครับ นะ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะฮะ นะคันนี้นะครับเลขไมล์ 90,647 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม มาด้วยเกียร์ 6 สปีดนะครับ มาด้วยเกียร์ 6 สปีดนะฮะ นี่ นะครับ เป็นคอนโซลหน้าชุดใหญ่นะครับแอร์แบบระบบ manual นะครับแอร์ manual นะครับผม F W F M A M นะฮะ CD Radio นะครับ AUX นะครับนะก็ใช้ phone ได้ด้วยนะครับ ส่วนของบลูทูธไม่น่าจะได้นะครับอ่ะเกียร์ R นะครับยกข้างล่างนี้ขึ้นนะฮะยกข้างล่างนี้ขึ้นแล้วก็ตบนะครับก็จะเป็นเกียร์ R นะครับเดี๋ยวขออนุญาตยังอย่าพึ่งนะฮะ อ่ะจะถอยหลังนะครับแอร์แบ็ก2ลูกด้วยกันนะครับฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับนะฮะคันนี้นะครับ นะครับซื้อไปนะฮะใช้งานสบายใจแน่นอนนะครับหายห่วง ใช้งานกันไปยาวๆนะครับภายในสะอาดสวยนะครับน่าใช้มากๆนะฮะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันก่อนนะครับ พอดีรถนะฮะเข้าออกอยู่นะครับตอนนี้ นะฮะตรงนี้นะครับมี เขาเรียกว่าที่เก็บของเนาะมี power output ตรงนี้ด้วยนะครับ power output ตรงนี้นะครับมีช่องเสียบ 12 โวลต์นะฮะตรงนี้นะครับ วางแก้วต่างๆนะครับมีเก๊ะนะมีชั้น วางของอะไรเหล่านี้นะครับผมเรียบร้อยเลย อ่ะเดี๋ยวผมไปถอยหลังด้วยกันก่อนนะครับ อ่ะนะครับก็คันนี้นะครับ 428,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับว่าร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมทางเรานะครับมีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับซื้อรถกับเราไปสบายใจแน่นอนนะครับนี่กระจกพับได้นะครับ ต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ Ford นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจเช่นเดียวกันนะครับคันนี้มาด้วยกุญแจดอกเดียวนะครับทางร้านมีแค่ดอกเดียวนะต้องไปทำเพิ่มกันเอาอีกทีหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวเราไปชมหน้ารถกันดีกว่านะครับคันนี้รับประกันนะครับสวยเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะฮะน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับผมรถซื้อขายได้นะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับตามตลาดนะครับซื้อขายโอนย้ายต่างๆได้นะครับ เขาเรียกว่า จุด mark ต่างๆนะครับครบเลยทีเดียวนะครับคันนี้เนาะ โอเคนะฮะ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับขับฟรีถึง90วันกับธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับ โอเค มาดูกันหน่อยครับ มาดูตัวเครื่องตัวอะไรกันหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับฝั่งนี้มีรอยขันนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายน็อตฝากระโปรงมีรอยขันนะครับ ก็ อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของฝากระโปรงนะครับแกะเอาไปทำนะฮะเดี๋ยวผมเช็ค ตรงนี้หน่อยนะฮะ อาจจะมีแกะฝากระโปรงไปทำครับแต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะฝากระโปรงแท้ฝากระโปรงเดิมนะครับโอเคนี่มี ABS ด้วยนะครับคันนี้ นะครับแต่ว่าน็อตส่วนอื่นนะครับจากที่สังเกตนะครับไม่มีรอยขันนะฮะไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับเอาไปทำนะครับผมนะ นี่นะฮะมีแต่น็อตฝากระโปรงนะครับ รับประกันนะครับเครื่องยนต์เกียร์6เดือน นะครับ 20,000 กิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้าย6เดือน 20,000 กิโลเมตรนะครับผมนะแบตเสื่อมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะแต่ว่าถ้าซื้อกับผ่านธนาคาร ทหารไทยธนชาตินะครับมี warranty ให้อีก1ปีซ่อมศูนย์นะครับผม18รายการเลยทีเดียวนะครับผมซ่อมศูนย์ได้เลย18รายการนะครับ ก็หากเพื่อนผู้ชมนะครับสนใจ Ford Ranger 2.2 XLT Double Cab นะครับปี 2014 คันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 428,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ 0614744451 นะครับหรือที่ LINE นะครับ RZ444 นะครับก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับลืมไปเลยนะฮะท้ายคลิปด้วยกันนะครับเรามา ทำการตรวจเช็คนะฮะเรียกว่าสีกันดีกว่านะครับสีหลักร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นสีปกติสีจากโรงงานนะครับผมนะแต่ถ้ามากกว่าเป็นหลักพันขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าทำสีโป๊สีมาเยอะนะครับแต่ว่าคันนี้ถือว่าปกตินะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับมีเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นะฮะนี่ นะเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวดูก่อน นะฝั่งนี้นะฮะก็96นะครับ 90 กว่านะครับ มันมีรอยขูดขูดขีดขีดครับคันนี้ นะครับนะ นี่เลย 88 นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องวัดมวลสีนะครับ เป็นเครื่องวัดมวลสีนะฮะ นี่ 155 นะครับ ก็ถือได้ว่า สีเดิมนะครับ 90% เลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ มีเก็บบางจุดนะ มีรอยนะครับคันนี้ จำได้ครับ ตอนที่เข้ามาแรกๆนะครับ นะก็สีถือว่าในขั้นโอเคมากๆนะครับผมนี่ นะครับ สุดท้ายก็อีกหน้าหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้100กว่านะครับ ก็ถือว่านะคันนี้เดิมๆเลยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ